You a fool's gold. Yes, I did it all for love. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับมาคลิปนี้ ผมเอาวิธียึดฝาหลังตู้นะครับ สำหรับมือใหม่ที่เป็นสาย โม พวกตู้เนี่ย แบบที่ชอบ ทดลองดอกนู้นดอกนี้แล้วต้อง รื้อฝาหลังบ่อยๆนะครับ ไอ้ตู้ไม้เนี่ยมันเป็นไม้อัดถ้ารื้อบ่อยๆ แล้วขันอัดแน่นบ่อยๆเข้ารูมันจะหลวม ทำให้ขันไม่ได้ ขันยึดไม่แน่น มีวิธีแก้อยู่ ผมไปเจอไอ้ตัวนี้มา จริงๆแล้วมันมีหลายแบบนะครับ นี่ ผมไปได้ตัวนี้มา ลองซูมไปใกล้ๆครับ นี่ครับ มันเป็นพุก ไม่รู้เขาเรียกว่าพุกหรือเปล่านะ แต่ผมเรียกพุกแล้วกัน เป็นพุกแบบมีเขี้ยวนะครับ มีเขี้ยว เนี่ยมีเขี้ยวแหลมๆเนี่ยสำหรับล็อกเนื้อไม้ แล้วมันก็จะมีเกลียวตรงกลาง ขันเข้าไป อันนี้เป็น M5 นะครับ น็อต5 มิล M5 แล้วก็มี M4 M4 เนี่ยที่ร้านเขาขายแยกนะครับมันไม่ได้ขายรวมแบบนี้ M5 จะขายรวมมาแบบนี้เลย ทั้งพุกแล้วก็น็อตถ้า M4 จะแยกพุกกับน็อตออกจากกัน ส่วนตู้เนี่ยบางตู้มันก็ ใช้แบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า บางทีเขาเจาะรูเนี่ย เจาะรูหมิ่นเกินไป ไอ้นี่มันประกบ แล้วมันไปติดขอบในมั่ง เกินออกมาข้างนอกมั่ง บางทีเราต้องดัดแปลงเจีย เขี้ยวล็อกเนี่ยออกไปข้างหนึ่ง หรือไม่ก็เจียออกสองข้างเลย แล้วมันก็จะเหลือ ปีก แบบนี้ครับ หัวท้าย ข้างบนข้างล่างเนี่ยจะเหลือแบบนี้แล้วมันก็จะยึดได้ยึดจากข้างในนะครับดึงเข้ามา ตอนยึดเราก็ต้องขยายรู ให้มัน เข้ากับไอ้เนี่ยได้นะ ปอกตัวเนี้ยมันจะอยู่ในรูไม้ เนี่ยรูไม้นี่ครับใส่มันก็จะเข้ามาปุ๊บ เวลาขันแน่นมันก็จะดึง เข้าไปล็อกกับเนื้อไม้ นี่ครับคลิปนี้ไม่นานครับมาแบ่งปันประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆ สำหรับคนที่เปิดฝาท้ายฝาหลังตู้บ่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะมีแบบเป็น พลาสติกก็มีนะ แต่พลาสติกผมว่ามันไม่ค่อยทนเท่าไหร่ แล้วก็มีแบบเป็นไอ้นี่ด้วยเป็นตัวหนอน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับร้านนี้ที่ผมสั่งมา อันนี้ M5 ที่ผมใช้เป็น M5 20 มิลนะครับ M5 ยาว 20 มิล แล้วก็มันก็จะมี M4 นี่น็อตสำหรับ M4 เลือกขนาดน็อต นี่ครับ ขนาดน็อต M4 ยาว 6 ต้องเอายาว 20 นะครับ ถ้าสั้นเดี๋ยวไม่ถึง M4 20 มิล เขาขายเป็นชุดชุดละ 50 ตัว แล้วมันก็จะมีพุกขายแยกอีก เนี่ยครับพุก M4 อ่ะ ทีนัท เขียนว่าทีนัท เนี่ยสำหรับ M4 เนี่ยครับ M4 แบบนี้เลยที่ผมเอามา แล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่ง นี่แบบนี้ ตู้บางตัวต้องใช้แบบนี้ครับเป็นพุกตัวหนอนเนี่ย เพราะว่าตามที่บอกไว้ครับบางตู้เขาเจาะมาชิด ชิดบ้างห่างบ้างถ้าชิดเนี่ยต้องใช้ ไอ้พุกแบบเนี้ย ขยายรูหน่อยนึงแล้วก็ขันอัดเข้าไป อัดให้มันสนิทกับไม้ครับแล้วก็ ขันเข้าไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ใช้ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับว่าใช้เบอร์อะไรแล้วก็ใช้น็อตตามเบอร์นั้นน่ะ ถ้า M4 ก็ต้องใช้น็อต M4 M5 ก็ต้องใช้น็อต M5 แต่ผม แนะนำให้ M4 ดีกว่า M4 กับ M5 เนี่ยกำลังดี เกลียวก็เหมือนกันเลยครับเกลียวเหมือนกันกับ ตัวเนี้ย M5 M4 เกลียวขนาดเนี้ยอยู่ที่ความโต เกลียวละเอียดเหมือนกัน ถ้าเลือก M4 ก็เอา M4 มา อย่าผิด M นะครับผิด M ใส่ไม่ได้นะ ครับคลิปนี้ก็ไม่นานครับมีประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมถอดบ่อย ที่ถอดบ่อยเนี่ย ไม่ได้โมนะครับ <laughs> ไม่ได้โมอะไรเลย ที่ถอดบ่อย แบตเนี่ยแม่งไม่จบแล้วที เพิ่งจะมาจบ ก็คือเปลี่ยน BMS ใหม่ BMS มันมีปัญหาอยู่ไฟไม่ออกตอนนี้เปลี่ยน เรียบร้อยนะครับใช้ได้ปกติแล้ว BMS ไม่ตัดแล้วครับ BMS ตัวแรกแม่งกาก คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมปิด กี่นาทีแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ประมาณ6นาทีแล้วเดี๋ยวขอ ปิดฝาแล้วก็ ฟังเพลงตึบๆสักหน่อยครับ เดี๋ยวผมปิดฝาแล้วขันน็อตก่อนแป๊บหนึ่ง ให้มายัก10 นาทีครับคลิป <laughs> เดี๋ยวสั้นไป มา ขันเสร็จเรียบร้อยครับตู้ นี่ครับน็อตมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นมา ผมยึดไว้แค่3มุมนี้ ตรงกลางเป็นน็อตเดิม ตัวเล็ก เหยียดเจาะนะครับข้างบนนี่มัน ฝังไม่ได้ด้วย ติด เพจข้างบน มันชิดไปเลยไม่เจาะ ข้างล่างนี้เจาะได้แต่ขี้เกียจครับ ให้เริ่มแค่3ตัวขอบขอบพอแค่นี้เนี่ยพอละแน่น เพราะว่าตู้บายพาสมันไม่จำเป็นต้องสนิท แบบ 100% เสียงมันก็ไม่ต่างเท่าไหร่ครับ นี่มันก็แน่นแล้วแหละ ไม่มีลมลอดแล้ว ถ้ามันมีเสียงแบบดังแพดแพดออกข้างหลังอะรั่ว อันนี้มันก็ไม่รั่วหรอกครับเนี่ยที่ผมแปะไว้อะสนิท มันมีแผ่นโฟม ปิด ทับระหว่างไม้อีกทีหนึ่ง แผ่นโฟมสีดำๆอะ กันลมรั่ว แต่ถ้าตู้บายพาส เอ้ยไม่ใช่ ตู้ปิดอะตู้ passive อะอันนั้นอะต้องให้สนิทแบบ 100% เลยยิ่งดี เพราะว่าถ้ารั่วเนี่ย passive ด้านข้างมันจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ เพราะว่า เวลาดอกอัดอะลมมันจะออก ตามที่มันรั่ว ทำให้เสียงเบสเบาลง เดี๋ยวหาเพลงแป๊บหนึ่ง
Datang DJ Rizky Irfan Mardani M69 Project Perform Togu Music.
Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle.
Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in your head, down in a hole. That you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Don't let me down.
พอครับปิดคลิป